จะมาตอบทุกคำถามให้กับทุกท่านนะครับ ถ้ายังไม่ได้ซื้อบัตรเข้าร่วมงานได้ไหม ผมย้ำอีกครั้งอันนี้บอกต่อได้เลยนะครับ เข้าได้ครับ ฟรีนะครับ ย้ำอีกครั้งงานเราฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นมาได้เลย เจ็ดถึงเก้า มีนาคม แต่เข้าฟรีได้ สาม โซนหลัก โซนแรกก็คือ mini stage โซนนี้เป็นโซนความรู้ในแต่ละช่วงวัย เรื่องราวต่างๆ เรื่องการศึกษานะครับ เป็นเวทีเล็กที่มารับฟังได้ หรือ Exhibition หรือว่ารวมบูธสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงลูกครบถ้วน อีกโซนหนึ่งที่คนถามมาเยอะมากมีนะครับ Play Space ครับ เป็นโซนให้น้องๆ หนูๆ นั้น ได้มาเล่นสนุกแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการ ก็จะมีโซนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับ ก็คือเรื่องของ Main Stage แล้วก็ Workshop นะครับ ซึ่งโซนนี้เนี่ยมีบัตร สอง แบบ บัตรแบบแรกที่หลายคนถามกันเยอะมากนะครับคือ Family Pack Family Pack นี่คือบัตร สอง ใบ ก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองท่านใดก็ได้นะครับสองใบนี้ถ้าคุณซื้อมาแล้ว คุณก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้นะครับ เช่นเดียวกับบัตร Early Bird แบบขายใบเดียวก็เหมือนเช่นกันนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่อายุอาจจะยังไม่ถึง สิบแปด ปีเนี่ยก็อาจจะขออนุญาตว่าอาจจะไม่สามารถเข้า Main Stage ได้ บัตร หนึ่ง ใบครับสามารถเข้าเวิร์กช็อปฟรี สี่ session นะครับอย่างที่บอกมันมีรวมๆกันเนี่ยผมว่า สิบ กว่า session เลย คุณเข้าได้ สี่ session ตลอด สาม วัน แต่ละ session ก็จะมีเกณฑ์อายุที่ไม่เหมือนกัน บาง session เข้าได้ทุกช่วงทุกวัยก็แล้วแต่ตัวการออกแบบนะครับของ session นั้นๆ แต่ละเวิร์กช็อปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปครับ ต้องซื้อบัตรให้ลูกหรือไม่ ไม่ต้องครับ ผมย้ำอีกครั้งนะครับ เราไม่ขายบัตรสำหรับเด็กครับนะครับซื้อ Family Pack มานะครับคุณพ่อคุณแม่ก็เข้าได้หมดฟรีหมดเลยนะครับสี่คนนั้นเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลย บัตรซื้อแล้วเข้างานได้กี่วันก็ได้ทุกวันนะครับ สามารถเข้างานได้ สาม วันเข้าออกได้ตลอดเวลา มีที่รับฝากไหม อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทางเราไม่มีการรับฝากนะครับ เราไม่ได้มีบริการพื้นที่ดูแลหรือว่าฝากบุตรนะครับ เพราะฉะนั้นขอแนะนำอย่างนี้เลยนะครับ แนะนำว่าวางแผนการดูแลบุตรล่วงหน้า หากทุกท่านต้องการเข้าร่วมบางเวทีหรือบาง stage ที่น้องๆหนูๆอาจจะเข้าไม่ได้ ภายใน ICONSIAM โอ้โห นี่เป็นพื้นที่สำหรับ Family อยู่แล้วนะครับ มีหลายโซนมากเลยที่คุณสามารถเอาน้องๆหนูๆเนี่ยไปฝากได้ มีพื้นที่ให้ฝากแต่ว่าแค่ไม่ได้อยู่ในงานของเราเท่านั้นเองนะครับ Agenda จะประกาศเมื่อไหร่ ตอนนี้ประกาศแล้วนะครับ เข้าไปดูในเว็บไซต์ทั้ง สิบ Event หรือว่า Alpha Skill Summit ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ full เนาะ มันยังไม่เต็ม เพราะว่าระหว่างนี้เราก็ยังหาสิ่งดีๆ มาให้กับทุกท่านอยู่ ถ้าไม่สะดวกมาเข้าร่วมทุกวันนะครับ มีย้อนหลังให้ดูไหมครับ มีครับ มีออนไลน์ให้โดยเฉพาะใน Main Stage นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถบริหารจัดการได้ เรามีออนไลน์ย้อนหลังให้ดูเต็มๆแน่นอนนะครับ ถ้าท่านไหนมีคำถามมาอีกนะครับ สามารถส่งเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับ เรามีทีมงานในการตอบคำถามนะครับ หวังว่าจะได้เจอกัน เจ็ดถึงเก้า มีนาคมนี้ที่ ICONSIAM True Icon Hall กับงาน Alpha Skill Summit ครับ